สวัสดีครับ ผมนุกับอูนะครับ หายกันไปนานมากเลย วันนี้จะมาสอนวิธีทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่ใช้ไปแบบสักพักใหญ่ๆมาก น้ำมันจะดำอย่างนี้เลยครับ
แห้งด้วยนะ
แห้งด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเวลาน่าจะหลายเดือนละ6 เดือน อันนี้คือให้ดูจากชีวิตจริงนะครับ <laughs> โอเค งั้นเรามาดูวิธีทำความสะอาดกันนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าทำความสะอาดหรือว่าเรียกว่าอะไร
ครับ
เรียกว่าบำรุง
ก็บำรุงรักษาครับ
ทำยังไงบ้างครับ ขั้นตอนอุปกรณ์ที่ต้องมีอะไรบ้างครับ
ก็ มีต้องหาอะไรมาตวงเป็นขันอย่างนี้ก็ได้ครับ ว่าไม่ให้น้ำมันไหลออก โดนคอม
โอเคงั้นคุณอู๋จะให้ผมทำอะไรบ้างบอกมาเลย
ครับ ก็ถือไว้เฉยๆก็ได้ครับแล้วก็ ขันตัวนี้ออก
ฝาเปิดไหมครับ
ครับเปิดฝาก่อนก็ดีครับเพราะว่าจะให้
โอเคงั้นเรา
ถ้าเราไม่เปิดฝาน้ำมันจะไม่ไหลออกจาก สายยางอะครับ
โอเค เปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรนอกจากฝุ่นเกาะ แล้วก็หมุนเลยเหรอ
หมุนออกมาเลยครับครับ หักลงมาเลย
โอเค น้ำก็จะออกมาอย่างนี้
ครับผม ปล่อยมันสักพักหนึ่งให้มันออกมาหมดก่อน
กลิ่น
กินเป็นกินน้ำกลั่น
ไม่ค่อยมีกลิ่นแปลกปลอมเท่าไหร่
ครับ ถ้าไม่ชัวร์ เอาปากเป่าก็ได้
เป่ายังไงครับ
เป่าสายยางตรงนี้ครับ
จากนี่เลยเหรอครับ
ครับ
เหมือนอารมณ์ตอนทำความสะอาดท่อแอร์ <laughs> เป่าแล้วมันจะออกมาจากไหนครับ
น้ำมันจะออกจากหม้อน้ำอะครับ
ลองดูนะครับ
ค่อยๆเป่า
<laughs> ทุ่มทุนนะครับ <laughs> โอเค
เป่าเบาๆหน่อย ปอดใหญ่เกิน
<laughs> ตอนเป่าก็ โอเคต้องระวังนะครับ อย่าเผลอดูดน้ำกลับเข้าไป <laughs> งี้น้ำทั้งหมดที่เราเติมไปมีแค่นี้เองเหรอครับ
อย่างนี้ก็ ครับจะเหลืออยู่ที่หม้อน้ำอีกแต่เราไม่ต้องเอาออกหมดก็ได้ครับ
แล้วถ้าเราจะเอาออกหมดจะทำยังไงครับ
ก็เดี๋ยวต้องแกะออกมาครับ
อ๋อใช้เวลานาน
ต้องแกะหม้อน้ำ
งั้นวันนี้แค่นี้พอไหมครับ
ถ้าเกิดว่าอ๋อครับก็โอเคครับ ตอนนี้เราเอาแค่นี้ก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว ต้องแกะออกมาล้างด้วย
อืม งั้นเราแกะอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ถ้าเป็น
แนะนำให้แกะยังไง
แกะสายกับสายยางกับบล็อก CPU ก่อนก็ดีครับ ที่เอาน้ำออกแล้วก็เป่านี้เพื่อจะให้น้ำในสายยางออกให้หมดก่อน
อ๋อ
ครับ
โอเคครับ ก็
ส่วนตัวปั๊ม เราไม่ต้องทำความสะอาดอะไรก็ได้แต่ว่าถ้ามันมีคราบอะไรอย่างนี้เราก็หมุน หมุนเฉพาะตัวถังพักออกมา
นี่ครับสายยางหลังจากที่ใช้ไปสักพักหนึ่ง ก็ยังมีคราบนิดนึง ลอง เอานิ้วล้วงดูครับ
เป็นฝุ่น
มัน ลื่นๆครับ
อ่า
แต่ไม่ติดมือ โอเค
ตอนถอดเราต้องระวังน้ำหกนะ
ก็คือเหมือนเดิม
ครับเอาทิชชู่ช่วย
แล้วหลังจากนี้ทำไงต่อครับ
จากนี้เอาบล็อก CPU ออกมาก่อนก็ดี
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราใช้เป็นนานๆควรจะเอาบล็อก แกะออกมาล้างข้างใน
แล้วต้องเตรียมแปรงอะไรขัดมันไหมครับ
ก็ดีครับถ้ามีแปรงสีฟันนะครับใช้แปรงขัดแต่มันก็ จะช่วยได้นิดนึงมันจะไม่ออกหมด เดี๋ยวต้องดู
เดี๋ยวเราจะดูกันว่า บล็อกใช้ไป6 เดือนแล้วเป็นยังไง โอเค
ควง
อ๋อเหรอไม่เหลือ
แฉกไม่มี
ครับ เล็กไปป่ะ
ก็ได้อยู่ครับ ตรงนี้
แต่พอใช้ไปนานๆก็ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเย็นเหมือนเดิมด้วย
อ๋อ
เกี่ยวไหมครับ
เกี่ยวครับเพราะว่า ไอ้พวกฝุ่นอะไรที่มันไปติดอยู่ตาม ไอ้ฟินของบล็อก CPU ข้างในครับ
มีหม้อ3ตอนจะถือโอกาสอัพเป็นหม้อ3ตอนเลยดีไหมเนี่ย
เปลี่ยน ง่าย อีกตัวนึง หม้อขนาดเท่ากัน
หนากว่า
หนากว่า
RX XSPC RX 360
อ๋อ
นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆ
ตอนแกะออกมาอย่าคว่ำบล็อกนะครับเดี๋ยวน้ำในบล็อกมันจะหก
โอเคจำไว้นะครับห้ามคว่ำบล็อก เพราะฉะนั้นผมขอเอานิ้วโป้งอุดไว้ด้วยแล้วกันเพื่อความชัวร์ โอเคเราจะดูว่ามีน้ำในบล็อกไหม
ไม่มี มี
เป่าออกไปเกือบหมด
เออ ซิลิโคนกระจาย
กระจาย
PK1 ใช่ไหมครับ
ครับ โอ้โหยังเงา งามเหมือนเดิม
นิกเกิล ส่วนใหญ่ถ้าใช้น้ำธรรมดามันไม่ลอกหรอกครับ นิกเกิล นอกจากจะใช้น้ำที่ผสมทองแดงอะไรพวกนี้
โอเค fitting นี้ก็หมุนออกนะครับ
เอาเหมือนเดิมนี่แหละอ๋อ ครับหมุนออกก็ได้ครับเดี๋ยวแกะมันจะได้ง่าย
อันนี้นะครับที่ตอนนั้นเราเรียกมันว่า compression fitting ตกกล้องเปล่าถ้าตกกล้องบอกนะครับ โอเคทันทันประกาศขาย <laughs> เช็ดมาสวยเหมือนเดิม
ไม่เอียง
โอเคแล้วต่อไปอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการ แกะ
แกะ ก็เป็นหกเหลี่ยมครับ
อันนี้นะครับจริงๆคือมันมีในชุดคิดของมัน
นะครับมีแถมมาให้
แต่ว่าเก็บไว้นานจนลืม ที่เก็บ ไม่ใช่
อืม มันหลวมไปแล้วครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
หาของมัน
ของมันดีกว่า
อ๋อตัวนี้ก็ได้ครับ
ได้ไหม
ได้แล้วครับ
ขันออกป่ะ
ครับ อุ้ย ตกเลย ต้องเอาเสียบเข้าไปเนี่ยลึกๆเสียบเข้าไปจนมัน ครั้งแรกแกะครั้งแรกแน่นมาก อื้อหือ
เสียงนี้เปี้ยเลยนะครับ ไม่ว่าบล็อกถูกบล็อกแพงก็ต้อง แกะอย่างนี้หมดนะครับ
ครับถ้าใช้ไปสักพัก มันจะต้อง แกะมาทำความสะอาด
โอ้ถือว่า
เราต้องเอาแผ่นนั้นออก
แผ่นนี้
ครับ ยังใหม่อยู่เลย
ยังใหม่อยู่
มันอยู่ที่ว่าห้องมีฝุ่นเยอะอะไรหรือเปล่าด้วยครับ
โอเค เห็นไหมครับ
ครับ
และนี่ก็คือข้างใน ของ Water Block EK นะครับ โอเคไปให้เดี๋ยวไปเอาแปรงฟันมาขัด
ครับ